สวัสดีครับผมเถ้าแก่เนี๊ยะอีซูซุพระนครสาขารามอินทรานะครับ วันนี้จะพามาดู Isuzu Mu X รุ่น Active นะครับ เอาแบบที่ไม่แต่งนะ ปกติจะแต่ง เดี๋ยววันนี้จะพามาดูแบบว่าไม่แต่งจะเป็นสเปคแบบไหน ตามเถ้าแก่เนี๊ยะไปดูครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็จะพามาดู Isuzu Mu X รุ่น Active นะครับ ตัวใหม่เครื่อง สองจุดสอง maxforce นะเราจะดูแต่ตัวที่เฮียพามาแต่งนะ วันนี้จะพามาดูแบบเดิมๆ สเปคเดิมๆเลยว่าเป็นแบบไหนน่าใช้ขนาดไหนนะครับ ตามมาดูกัน เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าใหม่ เป็นแบบสีดำนะครับ แล้วก็มีเส้นสองเส้นเป็นแบบเอ่อ ออกเทาๆ เป็นสีเทาหน่อยนะครับ สีเทาเกร แล้วก็ไฟ เป็น Dynamic Blade อันนี้จะเป็นทั้งไฟเลี้ยว ไฟหรี่ แล้วก็ไฟ Daylight นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟปกติ แล้วก็เป็นไฟสูงนะครับ ในหลอดเดียวกัน Bi แอล อี ดี ส่วนช่องนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกสามารถติดเสริมได้ เพราะปกติก็จะติดเสริมให้ลูกค้าตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็ Air Curtain ตรงนี้นะครับ ช่วยลดแรงต้านแรงเสียดทาน ส่วนกันชนหน้านะ กันชนหน้านี้เป็นแบบเดิมนะ เพราะปกติจะดูแบบแต่งน้องก็จะสวยงาม เป็นแบบเดิมก็จะมีค่าสีดำตรงนี้ นะ เป็นแบบ สีดำนะ ตัดสีขาว อันนี้คือแบบเดิมๆนะครับ แล้วก็ โลโก้ อีซูซุโครเมียม ขนาดก็จะกระทัดรัดและเล็กลง ฝากระโปรงหน้าใหม่ ก็จะแบบมีลวดลาย มีเส้น มีสัน ดูโดดเด่นขึ้น นี่ก็คือ Isuzu Mu X Active อันนี้สีขาวมุกนะ Active จะมีสองสี ก็คือสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาวมุก สำหรับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกพัน บาท ส่วนล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กตัวเดิม ล้อแม็กก็จะเป็นขอบสิบเจ็ด นะขอบสิบเจ็ด รัดด้วยยางสองห้าห้าหกห้าขอบสิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นแบบผมเรียกว่าอะไรอะใบพัดละกันนะหกก้าน <laughs> ใบพัดหกก้าน ยางเป็นดันลอปนะครับ ตัวนี้อันนี้คือแบบเดิมๆสเปคเดิมๆเลยมาจากโรงงาน ส่วนไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวก็จะมีที่แก้มข้างนะครับ สำหรับ Isuzu Mu-X Active แล้วก็ เสาอากาศก็จะเป็นหนวดกุ้งตรงกลางตรงนี้ ที่สำคัญกระจกข้างนะกระจกข้างจะเป็นสีดำ กระจกข้างจะเป็นสีดำตัวนี้พับไม่พับไฟฟ้านะไม่พับไฟฟ้าก็จะไปเปลี่ยนเป็นแบบตัวไฟฟ้านะครับ ส่วนกระจกด้านในก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะครับตรงนี้เป็นปรับไฟฟ้า บันไดข้างบันไดข้างจะเป็นสีดำ นะเป็นสีดำหมด เป็นโทนสีดำเลย ส่วนมือเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีเดียวกับตัวรถ นี่คือด้านนอกนะด้านนอก เดี๋ยวมาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายจะเป็นอย่างไร นะ มาที่ด้านท้ายนะครับประตูท้ายก็จะเป็นแบบ แมนนวลนะครับเป็นแบบแมนนวล นะ นี่คือไฟท้าย เป็นแบบ Dynamic Blade เหมือนกันไฟท้าย แล้วก็ไฟถอย นี่คือกันชนท้ายนะครับกันชนท้าย ก็จะมีคีบตรงนี้ด้วย เพื่อลดแรงเสียดทานแรงต้านอากาศนะครับ นี่คือสเปคเดิมๆมาจากโรงงานแล้วก็โลโก้อีซูซุ นะประตูท้ายก็เป็นแบบแมนนวลนะครับเป็นแบบแมนนวลก็คือจะเปิดจากตรงนี้ อ่าเป็นแบบแมนนวล <laughs> นี่ครับ ที่ผมแต่งไปก็จะเป็นแบบประตูท้ายไฟฟ้านะครับที่แต่งเพิ่ม ที่นั่งก็สามแถวนะสามแถวเหมือนกัน นะครับ นี่ก็คือสเปคจากโรงงานนะบางคนถามเห็นแต่เออทำไมมีแต่ตัวแต่งอยากเห็นตัวสเปคโรงงานบ้างเป็นแบบไหน วันนี้ก็จัดให้ดูแล้วนะครับ นี่คือ ตัว มิวเอ็กซ์ Active นะเป็นรุ่นที่ขายดีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกพัน บาท นะครับราคา หนึ่งล้านสองแสนหกพัน บาท ฝาถังน้ำมันนะ ฝาถังน้ำมันก็สามารถกดเปิดได้เลย นะฮะตรงนี้ เปิดได้เลยนะครับอันนี้รถต้องไม่ล็อกนะถ้ารถล็อกตัวนี้ก็จะล็อกด้วย <laughs> นะก็จะเปิดไม่ได้อันนี้ก็คือภายนอกนะโดยรวม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าข้างใน ที่แต่งแล้วกับไม่แต่งต่างกันอย่างไรอันนี้จะเป็นสเปคจากโรงงานเลยนะครับมาจากโรงงานเลย เดี๋ยวไปดูข้างในกันภายใน ว่าภายในแตกต่างจากด้านนอก หรือว่าเราแต่งเพิ่มตรงไหนบ้าง ภายในนี่ขอบอกว่าถ้าเราแต่งนี้เราแต่งเยอะ <laughs> เราแต่งเยอะ ก็มาจากแผงข้างเลยเนาะเริ่มจากแผงข้างเลย ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับกระจกข้างนะ ปรับกระจกข้าง center lock ล็อกกระจกนะคะแล้วก็ตัวกระจกไฟฟ้าที่ควบคุมจากตรงนี้ได้หมดเลย ฝั่งนี้จะเปิดได้ทุกบานนะครับ ฝั่งนี้เปิดได้ทุกบาน แล้วก็แผงข้าง ตัวนี้ก็จะเป็นแบบกำมะหยี่บุนุ่มนะครับ เป็นกำมะหยี่บุนุ่ม ตัวนี้ก็จะเป็นยูโรห้าแล้วนะ ยูโรห้าแล้ว ปรับไฟนะครับ ปรับไฟได้สี่ระดับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแอร์หลังนะ ตัวเปิดแอร์หลังนะครับ แล้วก็มีที่เปิดฝากระโปรงนะฝาน้ำมันไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าจะเปิดจากตัวฝาถังเลย อันนี้ส่วนตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนนะ ก็จะเป็นกุญแจธรรมดา เป็นกุญแจรีโมทธรรมดา ยังไม่เปลี่ยนเป็น push start ถ้าเปลี่ยนเป็น push start ก็จะปิดรูตรงนี้นะครับ เป็น push start พวงมาลัยก็เป็นธรรมดานะ วัสดุธรรมดาไม่ได้หุ้มหนัง แล้วก็ที่ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ มาจากโรงงาน ตัวนี้มาจากโรงงานหน้าจอ เจ็ด นิ้ว แล้วก็เป็นแอร์แบบ Full Mode ปกตินะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ตัวใหม่ก็ แปด speed สามารถ Litronic ได้ ปัดมาทางขวาก็เป็นแบบเปลี่ยนเกียร์บวกลบได้นะครับ เบรกไฟฟ้านะครับ เบรกไฟฟ้า แล้วก็ออโต้โฮนะครับ เบรกออโต้โฮนี่ก็จะรวมๆก็จะเหมือนกับตัวเดิมนะครับ แล้วก็เบาะนะ เบาะถ้ายังไม่เปลี่ยนก็เป็นเบาะกำมะหยี่เกรดพรีเมียมเลยนะ ขนาดใหญ่ เป็นโทนสีดำนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่เกรดพรีเมียม หรือเรียกง่ายๆว่าเบาะผ้านะ <laughs> เป็นเบาะผ้าอ่าแล้วก็ตัวนี้ นี่ก็คือโดยรวมนะครับ โดยรวมสเปคโรงงานนะครับ สเปคโรงงานนะที่ด้านหลังเนาะ ด้านหลังก็จะปกตินะครับ ปกติเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เกรดพรีเมียมเหมือนกันนะอันนี้ก็คือเป็นโทนสีดำนี่คือสเปคจากโรงงานเลย ไม่มีตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จพวกโทรศัพท์อะไรได้นะครับ นี่ ที่สำคัญตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกเด็กเนาะตัวล็อกเด็กตรงนี้ต้องบอกนะลูกค้าออกไปนี่ พอตัวนี้ล็อกปุ๊บเนี่ยจะเปิดจากประตูข้างในไม่ได้นะครับ ต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะ <laughs> อันนี้ลูกค้าสอบถามมาเยอะ นี่ก็คือโดยรวมนะครับสำหรับรุ่น มิวเอ็กซ์ Active นะตัวนี้สเปคเดิมๆจากโรงงาน ถ้าใครสนใจแบบนี้ก็ออกไปจะเป็นสภาพนี้นะครับ เป็นสภาพนี้เลยจากโรงงาน พอลูกค้าสอบถามมาเยอะว่าเห็นแต่ตัวแต่งนะ อยากเห็นตัวโรงงานบ้าง ว่าสเปคโรงงานเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็พามาให้ชมแล้ว ก็ลองตัดสินใจดูนะ เอาแบบเดิมๆก็ดูหล่อดูเท่เหมือนกันนะครับ แต่แต่งแบบจัดเต็มเหมือน อาร์ เอส ก็จะดูหล่อขึ้นเท่ขึ้นด้วย <laughs> อยู่ที่ความพอใจของลูกค้านะครับว่าชอบแบบไหนนะ อันนี้ก็คือให้ดูแบบเดิมๆ สเปคโรงงาน พอลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่า อยากเห็นแบบเดิมๆจังเลย เห็นแต่เฮียเอาตัวแต่งมาให้ดูนะ วันนี้ก็เอาตัวสเปคโรงงานมาให้ดูแล้วนะครับ นี่เลย นะกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร แล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สองจุดสอง maxforce ตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจรุ่นไหนสอบถามข้อมูลได้นะครับ ทัก inbox อะไรสอบถามได้เลย หรือว่าไปที่ ไลน์ ก็ได้นะครับ หรือว่าทิ้งคำถามไว้ก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งบงทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ หรือจะไปที่ Facebook ก็ได้นะครับ ทัก inbox ไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ จนกว่าจะได้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ